สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหุ้มฝาครอบหน้า Giorno หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้เพื่อนๆชมนะครับ โดยชิ้นงานชิ้นนี้ผมจะใช้เป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองในการหุ้มนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำงานดิบไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ แปดสิบ ให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ เมื่อขัดเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษกาวมาทำการแปะตรงบริเวณส่วนที่เราไม่ต้องการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ ก็คือตรงบริเวณขอบชิ้นงานนั่นเองนะครับ เหตุผลที่เราต้องแปะตรงบริเวณขอบชิ้นงานนะครับ ก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเรซินนะครับไหลเข้าไปกองรวมกันตรงบริเวณซอกหรือจุดประกอบของชิ้นงานนะครับ เมื่อแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก สอง หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นกาวนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการทาบางๆนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อน เมื่อทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้ว เพื่อนๆค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เมื่อทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นกาวกันนะครับ ถ้าเรซินยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาว เพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ โดยผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ จะเป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองขนาด สิบห้าคูณสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ในการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆทำการวางผ้าไปที่กึ่งกลางชิ้นงานก่อนนะครับ ต่อจากนั้นก็ทำการกดผ้าตรงบริเวณกลางชิ้นงานให้เรียบนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่กดผ้าที่เหลือตรงขอบชิ้นงานให้รอบทั้งหมดได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการหุ้มผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก สอง หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่หนึ่งก็จะใช้หลักการเดียวกับการทาชั้นกาวเลยนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการทาบางๆนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เมื่อเพื่อนทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้ว เพื่อนๆค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทิ้งให้เรซินชั้นที่หนึ่งแห้งสนิทนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นที่หนึ่งกันนะครับ ก็ตอนนี้เรซินแห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ในระหว่างที่ผมกำลังรอให้ชั้นที่หนึ่งแห้งนะครับ ผมก็นำแผ่นพลาสติกนะครับ มาทำการแปะตรงบริเวณขอบนะครับ แล้วก็ทำการกดนะครับ เพื่อต้องการให้ตรงบริเวณขอบของชิ้นงานนะครับ ผ้าแนบสนิทมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเพื่อนแกะแผ่นพลาสติกออกเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการกรีดผ้าตรงบริเวณขอบชิ้นงานออกทั้งหมดนะครับ แต่ก่อนทำการกรีดนะครับ ก็ให้เพื่อนนำกระดาษกาวมาทำการแปะตรงบริเวณขอบชิ้นงานก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวกระดาษกาวเป็นแนว guideline ให้เราสามารถกรีดผ้าส่วนเกินออกได้ตรงนั่นเองนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ให้นำคัตเตอร์มาทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกตามแนวกระดาษกาวได้เลยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดต่อได้เลยนะครับ โดยตามส่วนผสมที่ใช้ก็จะใช้เรซินผสมผงแล้วยี่สิบกรัมบวกกับโมโนสไตรีนสองกรัมบวกกับตัวเร่งแข็งอีกสองหยดนะครับในการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดเพื่อนๆสามารถทาแบบหนาได้เลยนะครับโดยแต่ละชั้นให้ทิ้งระยะห่างในการทาชั้นละหนึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อทาครบเจ็ดชั้นก็ให้เพื่อนทิ้งชิ้นงานไว้อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้ผมก็ได้ทำการทาเรซินครบเจ็ดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรซินชั้นที่เจ็ดก็แห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการตัดเจียเรซินส่วนเกินตรงบริเวณขอบชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับในการตัดเจียเริ่มต้นผมก็จะใช้เป็นใบตัดเพชรนะครับทำการค่อยๆไล่ตัดขอบชิ้นงานให้รอบทั้งหมดนะครับ เมื่อใช้ใบตัดเพชรทำการตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นผมจะใช้เป็นคัตเตอร์ทำการไล่กรีดตามอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เพื่อนค่อยๆไล่แกะตัวเรซินส่วนเกินแล้วก็กระดาษกาวออกพร้อมๆกันได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการตัดเจียเรซินส่วนเกินและแกะกระดาษกาวออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับตรงบริเวณขอบชิ้นงานตัวผ้าและเรซินนะครับก็เสมอกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการพ่นสเปรย์สีดำลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับในการพ่นสเปรย์สีดำนะครับเริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการพ่นไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานก่อนนะครับต่อจากนั้นค่อยขึ้นไปพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีดำเสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับทิ้งให้สีดำแห้งสนิทนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คสีดำกันนะครับก็ตอนนี้สีดำแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบทั้งหมดได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับกระดาษทรายที่ใช้ขัดก็จะมีเบอร์แปดสิบ สามร้อยยี่สิบแล้วก็เบอร์พันนะครับให้เพื่อนทำการค่อยๆไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นก็ให้นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นผิวสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงาก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการพ่นสองรอบนะครับโดยรอบแรกให้เพื่อนๆทำการพ่นบางๆแล้วก็ทิ้งชิ้นงานไว้สิบนาทีในรอบที่สองเพื่อนๆก็สามารถพ่นอัดหนาได้เลยนะครับแล้วก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงทิ้งให้แลกเกอร์แห้งสนิทนะครับ โอเคครับเมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานคาร์บอนเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางในการหุ้มฝาครอบส่วนหน้าของ Giorno หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้นะครับหรือเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังฝึกหุ้มคาร์บอนแท้อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ